ป๊อดโตปลาดุกแม่โตบักใหญ่เลยว่ะ
ไอ้ไอ้ดีอยู่ดี
ปลาดุกมีสามตัวด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อกันอีกแล้วกับช่องใช้ขวดลอยสี
เนี่ยตำหำตรง chanel
พ่อกันอีกแล้วนะครับกับมีตำมันตรงมานี่ครับมีการลงแขกหาปลาเอาคือว่าลงน้ำเขาไอ้
ขาลงครับ
ฮะ เขาก็ได้มีแต่ตัวใหญ่แต่ปลาดุก นี่จะเป็นการ นี่แหละ เอฟ ซี ที่เพิ่นมาหาปลาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี หลายหลายมาแต่ใส่แน่นอนพี่น้อง ฮะคือมาหลายแท้อันนี้มาแต่ใส่เจ้าขี้สร้างมาจับปลาเลยนะ ฮะ
โอ้เอาใจเย็นจ้า
เจ้าขี้สร้างมาจับปลาเลยบ่
บ่มาเบิ่งพี่น้องจับปลาซื่อๆครับ
อ๋อบ่ โอ้โหบุญเติมลงแล้วบุญเติมลงแล้วอันนี้สิลงลงไปเบิ่งเด้อ
ตัวใหญ่นะมีสามตัวแหละ
ลงแม่
เดี๋ยวผมสิลงอยู่คนคือให้กำลังใจหลายแท้ คุณ
โทษสามสามสี่คน
มาแต่ไสครับเนี่ย
มาจากสายซีเนี่ยครับ
มาจากไสที่ใกล้นี่เนาะ
ครับผม
บ่สิลงสิลงไปเบิ่งเขาอ่ะนะ
ลงมาลงมา
นี่เห็นบ่
พี่เด้อ
ผมลงผมก็ได้ปลาสลิดแล้วเห็นไหมนี่
เน้นว่านั่น
ตัวใหญ่ใหญ่ปลาสลิด
อยู่กับเจ้าแล้วคนมันลึกขึ้นเลยนะ ผมพยายามยังไม่ไปไหนนะเนี่ย
เสดับ เบิ่งบุญเติมพี่น้องบุญเติมลุยครับ ดับ เฮ้ยปลาดู
นี่นี่ปลาดุกอ่ะโอ้บักใหญ่เลยวะ
ใส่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 
นี่นี่นี่ ปลาดุกบักใหญ่เลยวะ
อู้
สูบเลยครับ
สูบเลยสูบเลย
หักคว้าได้บ่นี่เหรอ
เฮ้ยตบหูมันนะครับ
ไปโอ้ยปลาสลิด
โอ้ยโมเมนต์ปลาดุก มาดูตบหูมาเลย
เออพูดอ่ะ
นี่เมียนี่ไหม
โอ้แม่
สองแสนหาพ่อตัวพ่อครับนี่
ใหญ่ครับคุณพี่น้อง ปลาคอ วัดบุญเติมสวัสดี
สวัสดีครับ
มันก็ลุยครับเดี๋ยวว่า
เติม
นั่นนั่นนั่นปลาคอ
โอ้ย เฮ้ยมีจริงเนี่ย แต่ว่าบวกนี่หามผู้ใดมาลงน้ำผมเด้อ บวกนี่ตีเถียงไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำพุ่นพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่ง
วายเลยวายเลย
คนคนหลายก็ปลา
อะไรวะเนี่ย
จ้าจ้าขยับนี้เลย
อะไรวะ อะไรมันดิ้นดุกดักดุกดักตรงนี้นะ
เห็นด้วยนี่
โอ้
เฮ้ย
โอ้ย ไป
ขอขอ
มึงมึงตัวนี้มึงตัวนี้นี่นี่นี่ตัวนี้
นั่นเปืนนั่นฟ้าวะเนี่ย คอคอ
ฮะ
คอไงเลย
ปาด
เดี๋ยวเดี๋ยวทาคิวทาคิวแดดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอจิตลมหน่อยได้ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวทาคิวแดดก่อน
ดับดับดับ กินลมมาต่อ
อ๋อพี่น้อง
คิวแดดครับ
ว่าเงี้ยเกลือแต่บักดาบ
โอ้ยหมดแรงแล้วพี่ผมไปไม่ไหวแล้วเนี่ย
ยิงกับแดดยิงกับแดด
ป๊าบ
ได้ได้ตับ
เบิ้งพี่น้องเบิ้งติดลมแล้ว
โอ้
ฮะ
เต็มมืออะไร
ปลาคอบ่ ฮะ
ขา
เอานี่ตูดแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
นึกว่าใครเอากระมังวางตรงนี้
พี่ไปไม่ไหวหรอกผมยังไปไม่ไหวเลยอยู่ที่เดิมเนี่ย
เป็นไหนไปไหนวะ
บอกแค่ตาม
ไปได้ด้วย
มันตีนคนหือป่าวะมั้งหันวะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งลึกบ่ลึก
ตามไหลบ่
ติดลมแล้ว
ลมไปไหน
มันขึ้นลมแห้งใช่
ลมแห้งมันมันดูดเลย
อ่าเคนนะครับเคน
ติดลมอ่ะพี่น้อง
ครับครับ
ตอนนี้
แผนกเคนเตรียมพร้อมตอนนี้ตามเมาติดลมแล้ว
เพียงเอวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพุ่นพุ่นมันไล่ปลาไปไปเบิ้งพุ่น
ไปไปไป
ไปไปไป
มันต้อง
เลยไปเลย
ใกล้พุ่น
มันต้องลอยไปไหมครับโทษด้วยนะ
ไปเลย ไปเลยครับ
ไปว่าได้เลยเนี่ย
มันมันมันแห้งลึกลง
ดึงดึงผมนะ
เดี๋ยวดึงดึง
มันไปว่าได้โอ้ ตัวไงเลย
มันลึกอยู่เลย
ไหนบอพี่ ปอด เบิ้งเบิ้งเบิ้งว่าลอยไปเลย
โอ้
ชัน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 ้
โอ
ได้ได้ จับจับจับ
คนนั้นเยอะ
นี่ปลาสลิด
ไหนล่ะท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่า
ผมไม่จับ
มันอยู่ตรงนี้นี่เอง
นี่ครับมา โทษด้วยนะโทษด้วย
เอาเลยเอาเลย
อ่าอยู่ตรงนี้นี่เอง
ได้แล้ว
โอ้ได้ปลาเข็งมานะ
สองมือ
โอ้
ใส่ใส่ใส่เบิ้งเบิ้งปลาเข็งตัวนี้เบิ้ง
ปลาเข็งไหม ปล่อยแม่ปลาเข็ง
เดี๋ยวไม่ขึ้น
โอ้ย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 โดนแล้วเนี่ย
ไอเต่า
เฮ้ย
เต่าน้อย
อันนี้เต่าน้อย มันดับไปไป
ไปว่าได้หรอครับตอนนี้
เอาป่ะ อ่ะปื๊ดอ่ะเฮ้ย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  ยัง
เอียงล่ะ
จับหำกู
จะไปหักคอเด้อ
อ่ะ
ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนน้อย
โอ้
น้ำหนักเกินฮะ
เอาปลาทอง
เบิ้งครับปลา เบิ้งปลาเข็งแม่นี่
เห็นอยู่นี่มัน
โอ้ แม่บอกไงเลยปลาเข็ง
เอาครับโอ้โหชิว
โอ้เดี๋ยวขอเซ็ตหน้ากล้องไปนึง
เจอผมได้แล้ว
ใส่
ไก่จอย
เฮ้ยปลาไหลปลาไหล เนี่ยปลาไหลหน่อย
เพ่งตา
เอาโหลดเอาโหลด
เนี่ยปลาไหลอีหลีเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวน้อยๆนะ
ผมไปไม่ไหวแล้วเนี่ย
หัวหน้าคนหน้าเด้อนั่น
เอาไปใส่ไอ้ไปใส่ไอ้ ใส่ไอ้นั่น
อนาคอนดา
นี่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 
โอ้
ปลาปลาเข็ง ปลาเข็งให้ปลาสลิดน่ะ
โนปลาสลิด
มันต้องมีปลาไหลเลยผมว่า เดี๋ยวหาปลาไหลพี่น้อง
ขึ้นแล้วบ่เฮียตั้ม พ่อคนญี่ปุ่นเฮียตั้มขึ้นแล้วบ่
ฮะ ผมมาขึ้นได้ผมติดลมผมจะมา
ไปไม่ไหวเลย ไปไม่ไหว
ข้างบนนี่บ่มีบ่
ปลาไหล ปลาสลิดฟองบ่อ อร่อยอร่อยบางบ่อก็ไม่อร่อย
เดี๋ยวเสียวสูบบ่อนี่เสร็จไปต่อกันบ่อนั่นเนาะ หลายบ่อแท้มื้อนี้ อู้ บุญเติมได้ไหม
ยังเลย ย่ำเลยย่ำเลยแล้วก็ขึ้น โอ้ใช่แล้ว
อะไรเหมือนเต่ามาตรฐาน
ฮะ เตาเอาไปป่นบ่
ครับไม่ไม่เอาปล่อย
เอาเอาไปทำอะไรไปปล่อย
คุณเล่แล้วปล่อย
อ๋อเอาไปปล่อย
หมดแรงแล้วพี่
อันอันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์
ครับกระสังครับ
เอาอำเภอกระสังใกล้ๆกันเนาะ
ไอ้ทีมงานสามร้อย
สามร้อย
ครับสามหมื่นแล้วสามหมื่นสามหมื่น
โอ้ทีมงานสามหมื่น
โอ้หมดแรงแล้ว
ไหนไหนตัวไหนใหญ่สุด
นี่สองตัวนี่
ฮะ
กับไอ้นี่
โอ้น้อยน้อยน้อยโอ้ตัวนี้ใหญ่ ระวังมันออก
ได้ได้สามตัวมั้ง
ครับ
ปลาโค
โอ้ตัวใหญ่ปลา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 เข็งตัวใหญ่ครับว่ะ เนาะครับ
หมดแรง
อันนี้ เจ้ามีสุดเปลี่ยนบ่นี่
อาบน้ำเลยเหรอกลับบ้านเลย
บ่ เจ้า
มาจากนาล่ามได้นี่
บ่อู้มาแต่ไกล จากรามคำแหง เอฟซีพี่น้องเพิ่นมาหลายหลายพี่น้อง
มาหาเฮียต่ำนี่แหละ
ครับผม
มาเก็บปลาซอยเฮียต่ำ
บางทีก็ ต้อนรับบ่บ่ถึงก็
พี่น้องกันเด้ไหนจ่าอดไปไหน
อาจารย์นอดเมาแล้ว
ไม่ลงน้ำกับผมเลยเมื่อวานโม้จน
พี่น้องกันนะ
เขาจะได้เจอกันกับพี่น้องกันแค่นั้นเนาะแม่นบ่
อืม ครับผม
หักกันแพงกันเนี่ย ก็มาหากันเนาะ
เนี่ย มันสิมีทั้งเบิดทั้งสามหน่วยเนาะครับสามสี่หน่วยพอแหละ แต่ว่าสูบยังบ่เบิด โอ้
ผู้ใดมาเสียงประคอหน่อยไว้นี่ฮะ
ป๊าดใส่ใส่ใส่เอามานี่เบิ้ง ใส่เอามาโชว์นะครับ ใส่
โอ้นี่นะ
ป๊าด
โอ้ยคัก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 
ยังมาอีก
โอ้
โอ
ยดิ้โอ้ยดิ
ตัวว่าไงเลย
แก้ว
อ่าครับพี่น้อง ต่อไปก็เดี๋ยวสิไปสูบอีกบ่อนี่เนาะ เป็นบ่อนี่ที่จะต้องสูบอีกรอบครับพี่น้อง นี่ สิสูบบ่อนี่อีกล่างตัวเอาพ่อแล้วบ่คือได้ล่างตัวครับ เอาครับพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลมาตอนนี้ยังท่านเนาะ ยินดีต้อนรับครับผม วันนี้ก็ก้าวเข้ามาสวัสดีครับวันครับ เดี๋ยวพอกันไหมคลิปหน้านี่สานี่เดี๋ยวลุยต่อครับพี่น้องสวัสดีครับ